สวัสดีครับ สบายดี พี่น้องปองปายเมื่อสู่ทุกคนเนาะ คลิปแรกเนาะคือคลิปอ่าสวัสดีปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ หรือปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองพี่น้อง ทางช่องพ่อบ้านลาวเฮาก็มาเนาะขออวยพรให้ทุกคนนะมีแต่ความสุขเนาะความเจริญความรุ่งเรืองเนาะ อะไรที่บ่ดีหันถิ่มไว้ในปีใหม่เนาะขอให้ปี สองพันยี่สิบสี่ นี่ให้เป็นปีที่ดีของทุกๆคนเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อคืนนี่ไผได้ไปเที่ยวไสแน่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> คือว่าจะบอกว่ากรุงเทพหรือในประเทศไทยนี่ เวลาเที่ยงคืนนี่ เป็นดอกไฟทั้งประเทศเลยพี่น้องเนาะถือว่าอลังการบ่ว่าจะเป็นอย่างแถวเอ่อเซ็นทรัลเวิลด์พวกนี้เนาะอ่าแล้วก็สยามพารากอนแล้วก็วัดรุ่งอรุณนี่อลังการงานสร้างแฮงอันนี้เฮายังบ่เว้าถึงหยังต่างจังหวัดใหญ่ๆของไทยเนาะสิอลังการขนาดเนาะมีแต่ความสุขกันเด้อพี่น้องเด้อจะได้ขอตัวแล้วพ่อบ้านลาวก็ได้เนาะสบายดีครับ สวัสดี
ปีใหม่ครับ